วันนี้นะครับผมไม่ได้มายื่นหนังสือใดๆกับกกต.อีกแล้วการสื่อสารระหว่างผมกับกกต.มันสิ้นสุดลงแล้วนับตั้งแต่ DSI จ่อรับเป็นคดีพิเศษ นะครับแต่มาดูน้ำหน้ากกต.ประธานกกต.กกต.คุณแสวงบุญมีเลขากกต.บอกไม่อยู่ไปดูงานต่างประเทศ ไปดูงานต่างประเทศได้อะไรกลับมา ได้อะไรครับการเลือกตั้งหลาย ตั้งแต่มีกกต.มาเนี่ยนะครับผมไม่เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งไหนจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเลือกตั้งสวเนี่ยที่มันเละตุ้มเป๊ะกระทั่งเป็นวาระแห่งชาติในปัจจุบันเนี่ย ผมว่านะครับไม่ต้องไปดูงานต่างประเทศหรอกถ้าทำอย่างเงี้ยไปดูงานที่ เขากระดงหรือเปล่าถึงได้มีการเลือกตั้งออกมาแบบนี้ กกต.ทำไมครับทำไมสวสีน้ำเงินเนี่ยถึงได้ดึงดันอยากให้กกต.รับเรื่องของคดีหัวสวอยู่ในมือกกต.พวกคุณมีอะไรกันหรือเปล่ามีนอกมีในหรือเปล่า มันสอดคล้องกับ เมื่อวานนะครับสวสีน้ำเงิน แถลงข่าวบอกจะฟ้องประชาชน นะครับขู่บอกจะฟ้อง DSI ถ้า DSI รับเป็นคดีพิเศษ กกต.ครับเมื่อวานนี้ถาม DSI ว่าคุณมีอำนาจอะไรที่จะเรียกพวกเราไป โธ่ เป็นสวไม่ต้องอยู่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองเข้าใจครับแต่เป็นสวมีอำนาจมีเอกสิทธิ์ในการทำชั่วได้เหรอ เป็นกกต.องค์กรอิสระก็จริงครับ แต่ไม่ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเหรอ ผมรู้สึกเจ็บปวดใจทุกครั้งนะครับที่เวลาที่คนถามไม่ว่าจะสื่อมวลชนหรือประชาชนทั่วไปถามว่า กรณีที่ DSI ทำเรื่องหัวสวอยู่ในขณะนี้เนี่ย ทำเป็นเพราะการเมืองไหมเพราะการเมืองบีบไหม ผมเจ็บปวดใจครับเพราะเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากการที่ผมเนี่ยมาร้องเรื่องหัวสวมาร้องที่กกต.หลายรอบไปร้องที่ DSI ผมเป็นคนถูกเรียกสอบคนแรก นะครับไม่ให้ค่าประชาชนอย่างผมเหรอที่มันมาจุดนี้ได้ นะครับผมติดตามมาโดยตลอดพี่น้องประชาชนคงทราบดีดังนั้นกรณีที่มัน DSI นะครับหรือกระทรวงยุติธรรมรับเรื่องนี้เป็น จะทำเป็นคดีพิเศษเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะประชาชนอย่างผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ที่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง ไล่บี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขารับทำคดีต่างหากเล่า นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยมาบอกว่า ทางกกต.คุณจะเอายังไง ผมไม่รู้นะครับว่า6วันเมื่อวานนี้นะครับกับวันที่6เนี่ยนะก็คือ1อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย เขาให้โอกาสกกต.หรือเปล่าในการที่คุณเนี่ยนะครับ กลับลำยังทันนะคุณแสวง หรือคุณอยากจะไปเป็นตัวการร่วมหรือคุณอยากไปเป็นผู้สนับสนุนหรือคุณอยากจะโดนอังยี่ซ่องโจรไปกับเขาด้วยเห็นว่ามีหลักฐานถึงกกต.เจ้าหน้าที่กกต.ในระดับสูงครับร่วมขบวนการพวกอังยี่ซ่องโจรด้วย ผมจะวันนี้นะครับจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายังดึงดันประพฤติตัว นะครับเล่นมุกเดิมๆทวงไปโยนไปโยนมาจะเกิดอะไรขึ้นหวังเฉา-หม่าฮั่นเรียกตัวนักโทษมา นะ เป็นยังไง การจัดการเลือกตั้งมันสุจริตเที่ยงธรรมไหม
จะได้ครับ
สุจริตบ้าอะไรมีโพยเหมือนกันอย่างเงี้ย นะให้โอกาสอีกทีหนึ่ง จะรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพ
ไม่รับครับ
เห็นทีไม่ได้การแล้วหวังเฉา-หม่าฮั่นเอาประหารชีวิต แบบนี้ครับแบบนี้นะคุณแสวงดูไว้นะกกต.ดูไว้ครับ ขอบคุณครับ มีอะไรถามไหมครับ
ไลฟ์สดไปให้
พี่อ่านแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันที่6นี้เหมือนทางกกต.ไม่ได้ไปให้ข้อมูลหรือว่าไม่ได้ส่งเอกสารอะไรตั้งแต่วันที่5อย่างที่เขาบอกว่าขอข้อมูลทางกกต.มันจะมองยังไงได้บ้าง
เท่าที่ทราบนะครับวันนี้มีการตั้งคณะอนุกรรมการ2อนุนะครับว่ากันว่าน่าจะประชุมวันอีก2วันข้างหน้าก็คือวันศุกร์เมื่อผ่านคณะอนุกรรมการทุกอย่างคอมพิวแล้วครับเขาก็คงไม่สนใจกกต.มั้งผมมองว่าเมื่อวานที่ให้กกต.ไปแถลงนั้นหมายความว่าให้โอกาสคุณไปแถลงแต่คุณไม่ไปชี้แจงนะครับคุณไม่ไปคัดค้านเสมือนหนึ่งคุณยอมรับ ให้กกต.ให้ DSI ดำเนินการผมเชื่ออย่างนั้น
แต่เมื่อวันนี้ก็เหมือนว่าจะยังขอข้อมูลจากทางกกต.อยู่เหมือนว่าอยากให้ทางกกต.เข้าไปร่วมด้วยเพราะว่าการดำเนินการบางอย่างเขาก็มองว่าอำนาจหน้าที่มันอาจจะเป็นของกกต.ไหมหรือว่าอะไรมันยังไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าถ้ากกต.ไม่ ให้ความผมใช้คำว่าให้ความร่วมมือเลยนะครับถ้ากกต.ไม่ให้ความร่วมมือผมมองว่า DSI ก็คงไม่สนใจเพราะสิ่งที่เขากังวลเมื่อวานนี้เรื่องของการตั้งอนุกรรมการวันนี้ตั้งวันศุกร์ประชุมคอมพิวเสร็จแล้วคือคดีเนี่ยมันมี2ส่วนซ้อนกันคือคดีในส่วนคดีเลือกตั้งกับคดีอาญาอย่างที่บอกครับถ้าคดีอาญาเขาไม่มีอำนาจเนี่ยนะครับมันก็ทำอะไรไม่ได้มาวันนี้คดีอาญาเขามั่นใจ DSI มั่นใจว่ามีอำนาจเต็มร้อยเขาไม่สนใจกกต.หรอกผมบอกเลยนะครับและมันยิ่งเป็นพิรุธว่ากกต.ทำไมคุณไม่ไปทำไมคุณไม่ทำคุณรออะไร นะครับ ก็หรืออยากจะเป็น ผู้ต้องหากับเขา
ในฐานะองค์กรอิสระไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐการที่กกตไม่เอากฎหมายในการเลือกตั้งมาใช้ ในการเอาผิดสวการหัวสวนะครับพี่มันมีกฎหมายข้อใดที่เอาผิดกกตได้ไหมครับ
โอ้ ง่ายเลยครับอย่างที่บอกนะครับกฎหมายไม่ว่าจะเป็น157แต่ว่า157เนี่ยมันเป็นส่วนที่จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายผมใช้คำว่าฝ่ายน้ำเงินหรือฝ่ายเขากระโดงจะดึงเชงเตะถ่วงไปปปช.นะครับแต่ว่าพฤติการเนี่ยนะครับผมมองว่ามันไม่ใช่มันเลยครับว่า157แต่มันอาจจะแลดูเหมือนเป็นการซ่องสุมนะครับเป็นการซ่องสุมเป็นการ คืออย่างนี้นะครับผมอธิบายว่า ผมวันนี้มาร้องต่ออธิบดี DSI เมื่อเช้าเนี่ยนะครับให้ตรวจสอบว่าพฤติการของกกต.หรือของนายแสวงบุญมีเอาตั้งแต่ออกกฎกติกาซับซ้อนบ้าๆบอๆมากระทั่ง นะครับจัดการกระตั้งออกกฎกติกาไม่ให้มีการหาเสียงเลยมันก็ไปสมคบกับหลักฐานที่ DSI มีว่าคนกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสีน้ำเงินเนี่ยนะครับเขาทำอะไรกันอยู่ พอเสร็จแล้วปุ๊บพอถึงกระบวนการในการเลือกตั้งตั้งแต่รอบอำเภอ2รอบรอบจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ย นะครับมันมีข้อที่จะต้องทักท้วงว่าเฮ้ย รอบประเทศนี่ไปต่อไม่ได้นะแต่กกต.ไม่หยุดครับกระทั่งบรรยากาศโอ้โห มีแก๊งมินเนี่ยนเข้าไปบรรยากาศมีโพยมีบรรยากาศของกลุ่มสีน้ำเงินไม่คุยกับใครได้คะแนนเสียงเลือกตั้งออกมาไม่ดีใจ มีการกระทำผิดกฎหมายขณะนั้น ไปบอกนายแสวงบุญมีนายแสวงบุญมีทำท่าไม่รับรู้ครับผมอ่านกฎหมายอยู่อย่ามายุ่งกับผม เราแล้วก็สุดท้ายหลังการเลือกตั้งเขาให้เปิดหีบ ผมทราบว่ามีคนมาร้องขอให้เปิดหีบเนี่ยนะครับประมาณ 4-5 ครั้งไม่เปิด และสุดท้ายดึงดันในการที่จะประกาศรับรองผล และท้ายที่สุด DSI ทำหนังสือมาตอบว่าคุณจะเอายังไงเรื่องนี้ก็ไม่ตอบ นะครับรวมถึงพฤติการที่คุณฟันธงเรื่องของคุณสมบัติของบุคคล200 คนโทษทีประมาณ400 เรื่องยกคำร้องหมดเลยโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่ให้เหตุผล เหล่านี้เป็นต้นก็ทำให้ผมเนี่ยนะครับอยู่ไม่ได้ครับต้องตรวจสอบกกต.รวมถึงนายแสวงว่ามีอะไรกับสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับ
ถ้ากกตตั้งธงว่าทาง DSI ไม่ได้โอนสำนวนให้ทางกกตทำตามมาตรา 49 ของ กฎหมายการเลือกตั้งอะครับพี่อันนี้กกตสามารถที่จะรับ สามารถที่จะ เชงเวลาได้ไหมพี่
คือกฎหมายเนี่ยผมเข้าใจมาตรา 49 นะครับพรปกกตเนี่ยนะเขาพูดถึงเรื่องอะไรครับเขาพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเขาพูดถึงกระบวนการในการเลือกตั้งที่มันไม่สุจริตเที่ยงธรรมกกตมีอำนาจก็จริงครับภายใน7วันและเขาบอกว่าจะต้องส่งให้กกตทำแต่ไอ้เรื่องที่ DSI ทำคือเรื่องอะไรอ้างยี่ซ่องโจรตามประมวลกฎหมายอาญาครับ ไม่ได้คือหมายความว่าต่อให้ DSI ส่งสำนวนมาให้กกต.ไม่ได้หมายความว่า DSI จะขาดจากความรับผิดชอบจากขาดจากอำนาจในการจะทำคดีอาญาต่อนะไม่นะครับเขาอาจจะส่งซีล็อกให้คุณโอเคเรื่องของหัวการเลือกตั้งคุณก็ทำไป นะครับส่วนเรื่องของคดีอาญาเราก็ทำไปแล้วผมจะบอกอะไรให้นะครับผมเชื่อว่าประชาชนน่าจะไม่ทราบอย่างนี้ผมเชื่อละครับว่า DSI เนี่ย DSI ไม่มีอำนาจจะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สุจริตหรือไม่สุจริต DSI ไม่มีอำนาจนะแต่ DSI คงไม่แคร์ครับกระทรวงยุติธรรมคงไม่แคร์ครับและผมเชื่อว่าฝ่ายสวสำรองและตัวผมก็ไม่แคร์เพราะอะไรครับผมต้องการให้ไอ้สวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ138 คน ถูกเรียกสอบที่ตึก DSI ทีละคน2คนทีละคน2คนเอาพยานมาทีละคน2คนเดี๋ยวก็ปิดปากเองเขากลัวไอ้นี้แหละนะครับเขาไม่ได้กลัว DSI จะ DSI ไม่มีอำนาจในการจะสั่งจะบอกให้ล้มการเลือกตั้งเสมอไหร่ไม่มีอำนาจครับแต่ DSI มีอำนาจในการสอบเขากลัวว่าท่านนายกนายขอ100 กว่าคนตอนนี้พยานเนี่ยจะปาไปเท่าไหร่300 คนแล้วมั้งเขากลัวว่าไอ้พยานเหล่านี้จะไปคลายอะไรที่จะไปถึงนายใหญ่ของเขาต่างหากล่ะ
เห็นบอกว่ามันมีสวในจำนวน 138 คนมีการออกแบ่งเป็นกลุ่ม มีกลุ่มวงในมีกลุ่มวงนอกด้วยหลังทนายอั๋นพอมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
ผมมีข้อมูลเพียงว่า ตอนนี้นะครับ กลับลำเรือแล้วครับแต่ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวโด่งดังเนี่ยนะครับมันมีสวสายใต้คนหนึ่งทำคลิปวิดีโอ รับสารภาพแล้วตอนนี้อยู่ DSI แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าสื่อมวลชนได้มีการเผยแพร่ไปหรือยัง
วันนี้เหรอครับพี่
นานแล้วครับนานแล้วก่อนจะข่าวดังนี่
อ๋อเข้ามาให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับส่งเป็นคลิปวิดีโอบันทึกอะไรเรียบร้อยด้วยครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
วันที่6